สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมา reaction เอ็ม วี สวยงามเสมอที่เป็น Billkin ร้องประกอบภาพยนตร์หลานม่านะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Ever Forever ซึ่งที่แรกวิวคิดว่าแบบ เนื้อหาใน เอ็ม วี ภาพในแต่ละซีนอะจะเป็นภาพตอนช่วงที่ระหว่างถ่ายทำหนังเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แบบสอดแทรก การการใช้ภาพที่จะประกอบ เอ็ม วี ไปด้วย แต่ว่า พอมาดูแล้วอะตั้งแต่แบบภาพ ภาพที่ปล่อยออกมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะ ทุกอย่างอะก็คือเข้าใจว่าถ่ายหลังจากจบเพราะว่าอันเนี้ย Billkin เริ่มผมยาวแล้ว แล้วก็อ่ายายแต๋วก็เริ่มผมยาวแล้วเหมือนกันแปลว่าเพิ่งถ่ายไม่นาน ซึ่งแบบเห็นแอบเห็นแบบมีบางคนเข้าใจว่าแบบอ่าแปลว่าคุณยายอาอาม่าไม่เสียชีวิตใช่ไหมเพราะว่าอาม่าแบบผมเริ่มยาวแล้วอะไรแบบนี้ Billkin ก็ผมเริ่มยาว แต่ว่า <laughs> เข้าใจว่า เอ็ม วี อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับภาพ เอ็ม วี อ่ะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อในเนื้อในหนัง ภาพ เอ็ม วี ก็คือเหมือนกับว่าไปถ่ายมาใหม่เฉยๆ อันนี้ตามที่วิวเข้าใจนะคะ ปกติที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ มาจ้ะ คือจริงๆวิวแอบฟังเพลงไปแล้วนิดนึง เพราะว่าจริงๆมันลงเย็นเมื่อวานเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ว่าง react แล้วก็เหมือนกับว่าเราลงรูปใน ไอ จี แล้วเราก็แบบ เออ เพลง Billkin อาจจะเหมาะมั้ง สวยงามเสมออาจจะเหมาะกับแบบที่เราแบบว่าลงภาพนี้ไปแล้วก็เลยแอบแท็กเพลงนี้ลงไป ซึ่งเราก็จะพอได้ยินช่วงฮุกแล้วบ้างอะไรแบบนี้ แต่ว่ายังไม่ดูภาพ เอ็ม วี เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสียน้ำตาไหม แต่ว่าฉันไม่อยากเสียน้ำตาเพราะฉันแต่งหน้าเตรียมจะไปงานแล้วค่ะทุกคน ขนาดยังไม่มีอะไรนะ แค่นี้ก็ยังแบบน้ำตาจะไหลอ่ะ
ในช่วงเวลาที่ดี ในสิ่งที่เรามีกัน ที่ยังเป็นรอยยิ้มของทุกวันที่ยังคงชัดเจนในใจ ขอบคุณที่คอยประคอง ที่โอบกอดฉันไว้
อาร์ เอ็ม เวอร์ชันนี้หล่อมาก
ที่กุมมือฉันเดินไปในหัวใจของเธอ
หล่อเกิน
ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี
บึกบักมาก
ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้
ทีมงานเปียกหมดแล้วเนี่ย
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างข้างกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน
เปียก เออ
ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
แล้วก็ไม่ลุกนะ ก็นั่งต่อ เอาแต่ใจสุดๆ อาร์ เอ็ม
คงมีเพียงคำเดิมๆอยากให้เธอได้ฟัง ให้เธอได้รู้เช่นกันว่าฉันรักเธอในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดียังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกิน
แม้แต่ถ่าย เอ็มวี
ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ก็ยังได้กินอ่ะบิวกิ้นอ่ะ ทำงานอะไรได้กินตลอด อุ้ยลูก โอ้ยลูก ใครปล่อยคิวแมว
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ เธอจะเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
Oh my god <sighs> เรื่องราวครอบครัวเขากับครอบครัวเราแบบอาจจะไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่แค่แบบ เห็นแบบเก้าอี้หน้าบ้านอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบ อ่ะอย่างอาม่าเขาอาจจะแบบอ่ะมานั่งรอ ลูกๆหลานๆเขา ในวันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดใช่ไหมล่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาแล้ววิว แต่แบบอย่างบ้านเราอ่ะเขาก็จะอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้วคือแบบว่าเวลา อ่าญาติญาติจะมาหาก็จะแบบวันสำคัญหรือว่าถ้าแบบเป็นลูกลูกคนอื่นๆของเขาอะไรเงี้ยก็จะแบบ อ่าแล้วแต่ว่าแบบวีคนั้นว่าวันไหนอาจจะแบบไม่ถึงขั้นทุกวีคแต่ก็แบบเกือบเกือบทุกวีคอาจจะมาวันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วบ้านเราอ่ะก็คือ มีเมื่อก่อนก็จะเป็นตายายแล้วก็วิวกับแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะคะซึ่งก็แบบก็เหมือนแบบมีแม่มีวิวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตายายเขาก็จะไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยตายายเขาก็คืออยู่กับเราเลยฉะนั้นพื้นที่หน้าบ้านของเรามันก็จะเป็นแบบ มันก็คือ daily ประจำวันเหมือนเหมือนกันแต่แค่ว่าอาอาม่าอาจจะรอญาติแต่ว่าอย่างตายายเราก็จะแบบ เหมือนดูไปเรื่อยๆ routine ว่าแบบอ่ะเดี๋ยวคนนั้นก็จะผ่านหน้าบ้านเวลานี้แบบสมมติช่วงเช้าเดี๋ยวจะต้องมีรถของครอบครัวบ้านนี้ขับผ่านเพื่อออกไปส่งลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ รูทีนชีวิตประจำวัน แบบในละแวกบ้านอะไรประมาณเนี้ยเนาะซึ่งก็อย่างว่าแหละในวัยที่แบบสูงอายุก็คือวัยที่แบบเกษียณแล้วเขาก็มักจะอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่หากิจกรรมที่รักที่ชอบทำตาเราอาจจะชอบอ่านหนังสือพิมพ์ยายอาจจะชอบปลูกต้นไม้แต่ว่า สุดท้ายแล้วพวกงานในบ้านอะไรเงี้ยรดน้ำต้นไม้อะตายายก็อาจจะต้องแบบสลับกันทำก็เป็นรูทีนที่แบบทำกันมา ต่อๆกันมาเรื่อยๆจนแบบความเคยชินต้องรดน้ำเวลานี้ต้องถูบ้านเวลานี้ต้องดูทีวีเวลานี้อะไรประมาณนี้ซึ่งชีวิตเขาก็คือไม่ได้ทำงานแค่อยู่กับงานอดิเรกแล้วก็ ใช้ชีวิตหลังเกษียณไปเรื่อยๆก็ อย่างที่เราเคยพูดไว้ว่า เราทายถูกเนาะว่าอาม่าก็คือออกมารอลูกหลานมันเป็นแบบมันเป็นภาพที่คิดถึงสิ่งนั้นเลยว่าน่าจะออกมารอลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เราเคยพูดไว้ถึงแบบช่วงอายุอ่ะคือเราก็เข้าใจอาม่าแต่เราก็เข้าใจ คนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นเด็กเหมือนกันคือตอนนี้เราผ่านผ่านช่วงชีวิตมาจนถึงวัยทำงาน ต้นๆกลางๆต้นๆละกันน่าจะต้นๆอยู่เพราะยังไม่สามสิบอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อย่างที่เราเคยบอกว่าวัยเด็กอ่ะ อาจจะมีเวลา แต่ว่าไม่มีเงินอาจจะมีสุขภาพที่แบบว่าอ่ะดีบ้างไม่ดีบ้างช่วงเด็กๆเบบีหน่อยก็อาจจะแบบเป็นไม่ได้ที่ภูมิคุ้มกันอาจจะแบบยังไม่ดีมากแต่พอเติบโตขึ้นมาในช่วงวัยรุ่นอ่ะก็จะแบบเริ่มแข็งแข็งแรงมากขึ้นแล้วคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงาน ก็ไม่มีเวลามีเงินสุขภาพก็ ก็ก็ค่อนข้างดีนะยกเว้นว่าทำงานหนักมันก็จะไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่วงวัยที่ จริงๆมีความแข็งแรงใน ร่างกาย เยอะกว่าเด็กๆแบบเบาะแล้วก็คนสูงวัยแน่นอนอืมแต่เรื่องการเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องปกติของของคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะส่วนคนสูงวัยก็จะมีเวลามีเงินแต่อาจจะไม่ได้มีสุขภาพที่ดีมากพอแบบว่า มันเป็นวัฏจักรชีวิตที่มันแบบว่า เหมือนมันจะต้องเกิดแบบเนี้ยมันจะไม่มีมันจะมีในในแต่ละช่วงวัยมันจะมีดีไม่ดีแตกต่างกันมันเลยทำให้ ชิ้นส่วน เวลามันไม่คลิกกันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะวันอาทิตย์วันหยุดก็จริงแต่ว่าอ่ะพอเราเป็นคนทำงานแล้วอ่ะพอเรามองพอเราพอเรามองไปถึงคนทำงานอ่ะบางทีแบบบางบางหน้าที่การงานหรือว่าในยุคนี้สมัยนี้ <laughs> พอมันนึกถึงขนาดเนี้ยว่าแบบว่ามันโคตรเหนื่อยกับการทำงานมากขนาดไหนอ่ะแล้วแบบ วันอาทิตย์อาจจะเป็นวันเดียวที่เหลืออยู่ของเขาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ทุกอาทิตย์ที่เขาแบบไม่ไปหาอาม่าอาจจะแบบสมมติเดือนนึงอ่ะอาทิตย์นึงอาจจะไปแต่ว่า อีกอาทิตย์ที่เหลือบางทีเขาอาจจะแบบอยากจะนอนเฉยๆอาจจะแบบอยากจะนอนดูซีรีส์อาจจะแบบอยากจะทำอะไรก็ได้หรือว่าอ่ะใช่ว่าบางทีบางกิจกรรมเราก็ไปทำที่บ้านอาม่าได้แต่ว่าบางกิจกรรมเราก็เหมือนแบบอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมองกลับไปที่อาม่ามันก็แบบในฐานะคนรอเนาะเราก็แค่หวังว่าแบบต่างคนต่างเข้าใจกัน อย่างดีแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้หลงลืม คิดว่าแบบ แล้วก็แบบไม่ได้หลงลืมกันไปขนาดนั้นแล้วกันอย่างเด็กอะเราก็แบบอาจจะไม่เข้าใจพ่อแม่แล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบไม่มีเวลาให้เราเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเราโตมา เราก็เข้าใจเขามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าภาพการเล่าเรื่องอะกับเนื้อเพลงอะมันดูสวนทางกันมากเลยนะหมายถึงว่า จริงๆมันมันคือความต่างที่มันเข้ากันลงตัวแหละการอยู่เป็นครอบครัวมันรักกันไหมมันรักกันแหละถึงแม้จะรักกันอะมันก็จะมีบ้างแหละที่เหมือนแบบว่าเถียงเถียงแซวแซวกันมันอาจจะไม่ได้มานั่งพูดดีคะค้าขาขาตลอดเวลาแต่ว่ามันรักกันมากก็มีอย่างเช่นแบบอย่างเงี้ย อาร์ เอ็ม กับอาม่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบเฮ้ยดูเหมือนรำคาญดูเหมือนไม่ได้พูดดีกันอ่ะเอาไปกินสิอะไรเงี้ยเอารดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยเป็นยังไงมันก็แค่เหมือนแบบอยู่ด้วยกันอยู่กันอยู่ด้วยกันมากจนเกินไปอาจจะมีแบบว่าโอ้นู่นนี่นั่นบ้างแต่ถามว่ารักกันไหมรักสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมานอนบ้านสุดท้ายแล้วก็ยังแบบว่าเออยังอยู่ตรงนี้แหละนี่คือ safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับเราอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถามว่า ทุกครอบครัวเป็น ทุกครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไหมก็อาจจะไม่ใช่และครอบครัวอาจจะเป็นแบบนี้หรือว่าหลายๆครอบครัวก็อาจจะแบบ ไม่ได้อบอุ่นขนาดนี้หรือไม่ได้ดูรักกันขนาดนี้ต่างคนต่างอยู่หรือว่าอะไรยังไงมันแบบหลากหลายมากๆเลยอะเนาะแต่ว่าตัวเนื้อเพลงอะเรามองว่ามันมันใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆเลยเพราะอย่างเราอะที่เราแปะเพลงเนี้ยเข้าไปในรูปอะคือรูปที่เราลงอะเป็นรูปเราไปกินข้าวกับเพื่อนแบบว่าเป็นเพื่อนสมัยโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นช่วงวันเกิดของเพื่อนทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็นัดเจอกันส่วนใหญ่เราก็จะกลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะนัดเจอถ้าไม่นัดกินก็จะเป็นแบบช่วงวันเกิดของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แปะเพลงนี้เข้าไปเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันคือความสัมพันธ์ที่แบบ สวยงามมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าเนื้อเพลงอ่ะมันใช้ได้กับหลายความสัมพันธ์หลายรูปแบบมากๆเลยในมวลความสุขมันก็จะแอบแบบถ้าใครแบบ sensitive ขึ้นมาในช่วงเวลานั้นมันก็อาจจะแบบมีความเศร้าขึ้นมานิดนึงด้วยตัวที่แบบที่จริงเนื้อเพลงก็อาจจะไม่ได้บิวมากขนาดนั้นแต่ด้วยแบบทำนองเพลงแล้วแบบได้แบบพี่โตมาเล่นเปียโนให้อะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบทีมทำเพลงเพลงเนี้ยก็ Avenger มากๆอยู่ Billkin มาร้องเล่าเรื่องตัวน้ำเสียง Billkin บวกกับเมโลดี้บวกกับเสียงเปียโนรวมๆมันก็ดูแบบมันอบอุ่นเนาะแต่ว่าแล้วแต่ว่าในช่วงเวลานั้นของแต่ละคนอ่ะเขา sensitive ขนาดไหนมากกว่าเพราะอย่างแบบเมื่อวานตอนที่เราลงเพลงเราก็ยังไม่รู้สึกเศร้าขนาดนั้นนะ <laughs> เราก็ยังรู้สึกมีความแบบอบอุ่นในหัวใจอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอมาดู MV ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบมีภาพ memories ในหัวที่มันต่างไปจากเมื่อคืนอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่า oh my god น้ำตาไหลอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งแบบเนื้อเพลงก็จะดูแบบอบอุ่นมากแต่เนื้อเรื่องจะเล่าแบบว่าเหมือนแบบถกเถียงกันในครอบครัวแต่เรามองก็เราก็เข้าใจแล้วว่าเออเนี่ยมันคือปกติของครอบครัวแหละมันรักกันมันเถียงกันบ้างมันโอ้มันอยู่กันเยอะมันอยู่ด้วยกันบ่อยเกินไปไงแต่ว่าถามว่ารักกันไหมก็รักหวังดีให้กันไหมก็หวังดีอะไรอย่างเงี้ย จะร้องไห้อีกแล้วพอดีกว่าประมาณนี้แล้วกันค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้วิวด้วยนะคะไปก่อนบ๊ายบาย